5 พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติ บานเย็นใช้แล้ว รากขาว รากยาว รากแข็งแรง รากกินปุ๋ย
ครับวันนี้นี่จะมารีวิว เก็บตกนาข้าวนะครับนี่บางคนก็ว่ารอ ไอ้มีน้ำมันมีอะไรก่อนเนี่ยนี่เราฉีดตั้งแต่ดินเปียกๆเลยนะครับเนี่ยหลังฉีดได้5 วันอายุข้าวเขาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ นี่ก็ หลังฉีดได้30 วันพอเริ่มมีน้ำก็เริ่มจะแตกกอนะครับเนี่ย สภาพใบก็จะเขียว นี่เริ่มแตกกอนะครับ ใช้สารปรับสภาพดินไปแค่ครั้งเดียวเองครับ เจ้าของเขา ไม่มั่นใจก็เลยใช้แค่ครั้งเดียวเนี่ยอันนี้หลังตัดนะครับมา แตกกอเนี่ย พอมีน้ำมาโอ้โห เขาใส่ปุ๋ยไป4 กระสอบก็สูตรพื้นๆนะครับ8 16 8อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็กระสอบหนึ่ง600 กว่าบาท เขียวสบายตาเลยครับเนี่ยเริ่ม ตากเกสรแล้วออกรวงตากเกสรแล้ว ใช้สารเพิ่มผลผลิตไปด้วย1 กล่องแล้วก็สารปรับสภาพดิน1 กล่องนะครับ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับต้นแข็งแรงมากเนี่ยยังไม่มีล้มล้มส่วนน้อยนะครับ ในบางพื้นที่ก็ล้ม บอกว่าล้มเป็นไร่เลยครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ล้ม เจ้าของเขาว่าสวยมาก เขาประทับใจมาก ครับ ขอบคุณสำหรับ คนแนะนำด้วย ขอบคุณที่แนะนำให้จนเขาใช้แล้วก็ประทับใจมากครับครับผม
สารปรับสภาพดินนะบานเย็นฮะอย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์กด subscribe นะหรือกดถูกใจในเพจหรือช่อง YouTube บานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกร บานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ